นั่นนะยูฮันมันเว้าชี้ไปตอนนั้นล่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดง
ยูฮันเดฮันเดฮันเด
จ้ะ มาแล้ว
รถ ใหญ่นะคะ มาทำไมที่นาชีดรถเพลินนะชีดเอ้ย
กำลังขึ้นไปเฮือน รถหกล้อ
รถหกล้อเข้ามาเห็นอย่างชีด
<laughs>
จะไปถามคนที่หลังเขามาให้ยัง
ถามให้แน่กันเมารถ
ให้เขา ให้เขาลงซะก่อน
คอยบ่บอกเจ้าดอก
บอกกันแน
จ้า
่
จ้า มาถึงตะเฮิงแม่ดาเอ้ยคิดฮอดอยู่เด้อ
คอยบ่บอกเจ้าดอก
บอกกันแน่
คือกัน
กันเมื่อมือเดียวนึกกะ
หนาวคือกันหนาวคือกั
กันเมื่อมือเดียวนึกกันเนาะ
น นี่นะคะมาเจอเพื่อนเราแล้ว
มันจะมาบอกคู่ต่อสู้ง่ายๆได้ยังไง
กันจะเว่าคือลูกกันหลาย
<laughs> รถใหญ่
ลูกกันก็เว่าใส่แต่กัน
มาที่วังปู่นะคะแล้วก็มารอดูค่ะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
จะไปไสแล้วมันไปนอนแล้วว่ามันมาเอาคลิปน้ำมูน้ำโพกบ่
ไม่ ก็แล้วแต่ละ
<laughs>
ไล่สดไล่สดอย่าที่ไทยคลิปเขาไล่สดเขา
จ้าไล่โลด
คอยเอาใส่เต็มรถคอยกระเซ้าได้เอา
โอ
แม้นค่ะเต็มรถเจ้ากะ
ยบ่ ใส่รถเลยบ่สิ
ว้ายสิมาโยกเองหลายรอบเนี่ย
เออเมนความ ใส่แล้วก็แล้วล่ะเนาะเมนความโต
แมนแมนแมน
ยังไปดอนนาดอนนามันเว้านะผู้ว่านะ ผู้อยู่สิเลอบ่แม่ถิ่นเนี่ยมันไม่ได้ขากล้อง โอ้ย
<laughs> ค่อยไปหาก่อน
ยังไปโลดเห็นอยู่ต้องแดงนั่นล่ะ
เจอแล้ว ลืมขามา
เข้ารับเอารถไปก่อนก่อน เติมรถไปแล้วครับเมื่อบาท ไว้เมื่อน้องแสนคนแล้ว
อืม
อัน โทรหาเพิ่นไหมครับ
พอเรากลับมา พอกลับมาจากที่บ่อพึ่ง แล้วผ้าห่มก็มาถึงเรา
8339 16ออกอีกแล้วสิ
อะไรยะ
อืม
วันที่16แล้ว มืออื่นก็ออกเดินทางด้วยกันไม่ได้ 16ได้มืออื่นอ่ะ
รีบรถบรรทุกผ้าห่มซูมซูมซูม เอานี่ไง
เอาลงไหนครับ ใส่รถเลยครับ
นะคะใส่รถเลยนะคะ
นำโชคมาให้ FC
ไม่ต้องไปเราเดิน
เดี๋ยวมีมาอีกขั้นหนึ่งโทษพี่อนุวัฒน์เอา
เราก็
รถกระบะ
ปุ๊โทรแม่ปุ๊
834
โทรหาคุณอนุวัฒน์
เออได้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 
แล้วรถตู้
แล้วเพื่อไปซื้อของมาเสือมา
เข้าไปใส่บัตรที่นี่
ถามเสือดู
นี่ไงแกรู้แล้วแกส่งเข้าไลน์กลุ่มแล้ว
พี่เสือรถตู้ไปไหนอะ
อ๋อแกรู้แล้ว
แกกำลังเข้ามาแหละ
อ๋อ
นะคะมาแล้วนะ
บ่ไอ้รถตู้เข้าไปใส่รถตู้
บอหู
บอกพูดแล้วไอเสืออยู่เบิ้ลมือหูบอก
บอ
มันไปใส่อ่ะ
เพิ่นบอก
เอามันมาส่งหน่อยเหรอมัน
บ่แม่เพิ่นก็ไปเสริมหล่อคือกันเหรอ
สงสัยว่ะ
<laughs>
เพราะว่าเมียเพิ่นก็ไปเสริมหล่อเด้
เนี่ยไปเสริมสวย
เสริมสวย
เออเพิ่นก็ไปเสริมสวย
ผัวก็จะไปเสริมรอ
แมนค่ะ
เพราะว่า
ผมสีขาวตรงกลาง
ผม เพิ่น เห็ดไฮไลท์นะ
ไฮไลท์เยอะไฮไลท์
โอ้ผมบนให้ได้แล้ว โอ้
อาทิลอยเสริมหล่อ
หนาวจริงๆหนาวจริงๆเพราะอารมณ์แรงมากเลยนะคะ
นี่ถอยหลังมาใส่นี่ก็ได้เด้อ ถอยหลังมาใส่ ถอยรถเนี่ยครับไอ้ถอยรถหน่อย
ลมแรงแรง
ได้
อยู่ที่โคกหนองนาจำปาดง
นุ่มลงไม่เดียวกาฬสินธุ์
โอ้ลมแรงมาก
คอยเอาขึ้นรถไฟก้อนหรือว่างั้น
หนาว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 
คอยจะได้
หนาวอีหลีหนาวอีหลี
อุณหภูมิจำปาดงที่เดียวครับ
จะได้จักฝืนนอ
สวัสดีค่ะ
เราก็จะช่วยกันช่วยกันนะคะไป
ตอนนี้
ขนผ้าห่มขึ้นรถแอดชีตก่อนเนาะเพราะว่ารถแอดชีตมาถึงแล้ว
เดี๋ยวไว้นี่ 200
ใส่รถใครไปบ้างไป
ใส่รถใครไปบ้าง
600นี่
พี่จิสรานี่
3คันเบิดบ่
ใส่รถใครไป
เดี๋ยวลองเบิ่งฟังกันเลยครับ
ให้หมด
คันละจัก 300
ให้หมดหลับครับเหรอ รถมีกี่คันนะ รถสี่คันนะพี่อิสระรถสี่คันนะ
จากการคาดเดานะ จากการคาดเดาของตัวนะ
ครับ
ปืนเล็กใส่รถตู้ทั้งหมด
อ๋อ
ปืนเล็กเขาก็จะยัด้ไส้ของยัดของ
โอ ยเบิกคนบอกค่อยป้า จ้ะ
แล้วก็ปืนใหญ่เนี่ย
เอาอีกว่าเอาอีกว่า
มีรถกับกระเป๋าปัญหา
โอ้ ยคนบอกค่อยป้าจ้ะ
ของนี่ไป
แก้ผ้า
ที่วัด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็รถตู้
ไปเอาขึ้นรถข่อยก้อนเหรอนะ
ก็ตัดสินใจกับนานาแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้แล้วเขากับเมื่อก่อน
ว่าแล้วไอ้เพื่อน
สวัสดีท่านครับ
เก็บเอว
ทั้งหมดเท่าไหร่
ขึ้นหน่อยหรือขึ้นใหญ่
ที่บรรทุกมาตรงนี้ เอา
เอาขึ้นเลยเหรอ
600
ฮะ
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นแล้วเนาะ
กระล่ำก็หอมพ้น
นี่มันยังหลายรอบเดี๋ยวนี้
ข้าวก็หอมพ้นลงมา
ช่วยกัน ขน
แล้วก็นับด้วย
อุ่นขึ้นรถ
รอ8 นาทีก่อนเด้อ
ต้องนับใช่ใช่ต้องนับ
เอาลงใส่รถแล้วก็นับเลย
ใช่
เข้าใจยัง
เว้ย
พวกมันแม่ไร
บอกครับว่าละไทยกินนับไปไหน
เออไม่เวลา เขาเบิก
ขึ้นไรหรือว่า เขาก็สิเบิงเขาก็สิเบิง
เพื่อนแล้ว
อ้าวเจอแล้ว
เขาเบิกแล้วก็ ยอดไปถ้าเราโพสไปไล่จอ
เล่น เอาว่า
ถ้าลุงป้า ป้า
ติดข้างไงติดตรงไหนล่ะข้าง ติดล้อเหรอ
ติดท้ายรถนี่ไม่ใช่ติดข้างรถ ติดท้ายรถ
ที่ถามที่หาว่าป้ายติดข้างรถ ไม่มีผม
บังล้อใช่ไหม
ติดท้ายรถ บังล้อ แล้วเบิร์ข่อยเด้อ ที่
มา
โอ
มีฝ่าย้
นี่นะคะ
มีฝ่ายนับตัวเลขสต็อก
เฮ้ย
ปากกากระดาษ
หา คนมานับ
ใช่มันต้องมีปากกากระดาษ
จ้า
แค่
ดูหน่อย
สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ รถผ้าห่ม เดี๋ยวก็จะช่วยกันขนขึ้นรถเลยนะคะ จะได้เสร็จเนาะ
400 ใส่ร้อย เท่าไหร่
พ่อพ่อ
แรกนั้นนะคะชิดปากแปรเลยนะคะ
ก็ขึ้น3-4 รอบ
เขาก็จะเอาผ้าใส่รถเตรียมได้เลยส่วนพวกนี้ก็คือ
มันเป็นหยังไม่ดา
มันโทรศัพท์มันค้างแล้ว
พร้อมนะเดินทางตอนไหนก็คือ
มันหางแล้วบ่
เดินทางเลยนะคะคือเราใส่รถไว้
มันขึ้นไม่ได้เลย
ห้าเชียวไปเท่าไหร่ก่อน
พร้อมนะคะ
300 200หรือเท่าไหร่
3 คัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ก็แม้ว่าใส่รถตู้ด้วยนะคะอีกคันนึงนะ
สวัสดีค่ะ
300มันห่อละ20หรอครับ
ห่อละ20
แม่น
โอ้
เออเอาห่อละ 20
นับง่ายอยู่ถ้างั้นเช็คง่าย
แม่บุญถินไปด้วยใช่เปล่า ไปค่ะ
หนาว
เออพวกไอ้
ไปค่ะ ไปค่ะ
เมาผ้าใบใช่ไหม
รถผ้าห่มมาส่งแล้ว
ผ้าใบ ซื้อมา ผ้าใบคุ้มเหรอมันเกิด
ทีนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันต่อนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แค่ 20 แม่น
อันใหญ่ไง
สวัสดีค่ะ
บ่ได้